วิธีหลุดออกจากชีวิตไม่มีรักนะคะที่ได้ผลที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลเนี่ยมาฝากเอาใจทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วกำลังเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตความรักใหม่ๆนะคะ ชีวิตที่ไม่มีรักไม่มีจริงค่ะ ทุกคนเกิดมาเพื่อรักความรักเป็นสิ่งสวยงาม และคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด ใช่ที่สุดนั่นเอง เรามาดูต้นตอกันค่ะว่าเพราะอะไรนะคะ เราถึงยังรู้สึกว่าเราไม่มีรักหรือว่าขาดรักนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วความรักเป็นต้นกำเนิดของความสุข ความรักทำให้เรารวยขึ้น ความรักทำให้เรามีแรงบันดาลใจ และความรักก็ทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้อย่างง่ายดายนะคะ มาค่ะมาจัดการตัวเองกัน อันดับที่1นะคะสำหรับคนที่ไม่มีรัก คนที่ชอบบ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องสามีภรรยาบ่นไม่มีแฟนบ่นนู่นบ่นนี่ หรือว่าชอบเก็บประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง คนพวกนี้เป็นคนที่สร้างภาพความล้มเหลวเกี่ยวกับความรักเนี่ยซ้ำๆลงไปในจิตใต้สำนึก นั่นคือหยุดพูดถึงชีวิตคนอื่น หยุดพูดถึงชีวิตตัวเอง หยุดพูดถึงชีวิตคนที่เราไม่รู้จักเกี่ยวกับความล้มเหลวในความรักของเขา เพราะว่าทุกครั้งที่คุณคิดพูดทำซ้ำๆมันก็จะเป็นการสร้างภาพนะคะของชีวิตเราให้เป็นแบบนั้นนั่นเองค่ะ เราคิดเรื่องตัวเราคนเดียวเป็นเรื่องตัวเราคนเดียว เราคิดเรื่องคนรู้จักเป็นตัวเราหารรวมกันกับคนรู้จักนะคะ และเมื่อเราคิดถึงคนรู้จักคนไม่รู้จักและตัวเราก็กลายเป็นว่าหาค่าเฉลี่ยความผิดพลาดล้มเหลวในชีวิตนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยค่ะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่ชอบนะคะ โพสต์ตามใต้คอมเมนต์ว่านู่นนี่นี่นั่นเกี่ยวกับปัญหาของตัวเองรักแท้ไม่มีอยู่จริงเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่ามีทัศนคติด้านลบเกี่ยวกับความรัก คุณก็เที่ยวไปโน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ยเขารู้สึกแย่ไปตามความคิดของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปรับวิธีการคิดใหม่ ถ้าคุณจะคิดพูดทำหรือพูดอะไรเกี่ยวกับความรัก ก็ให้พูดด้านบวก พูดด้านสร้างสรรค์ พูดด้าน positive นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ2ค่ะ วิธีการนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยหลุดจากชีวิตไม่มีรักไปตลอดกาลเลยนะคะแล้วได้ผลที่สุดนั่นคือ ลงมืออย่างเชื่อมั่นค่ะ ลงมือยังไงคะ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เป็นคนที่รักตัวเอง คุณสังเกตไหมคะว่าคนที่เขาจะได้รับความรักเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นคนขี้เหงา ไม่ได้เป็นคนขี้เหงา ไม่ได้เป็นคนที่แบบนั่งเศร้านะคะแล้วหวังให้จะแบบเด็ดดอกฟ้า หรือว่าหวังเจ้าชายขี่ม้าขาว แต่คนที่ได้รับความรักเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรักล้นใจแล้ว ไม่ใช่ความรู้สึกขาดแคลน เช่น คุณอยากมีรัก โอ๊ยเมื่อไหร่จะมีใครมารักเหมือนคุณเป็นขอทานนะคะ ขอเศษความรักจากเขาอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไม่ใช่ขอทาน แต่เราเป็นคนที่มีความรักมากมาย และความรักจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ไม่ว่าคนนั้นจะรักเราหรือไม่รักเรา เราก็มีความรักมากมาย ให้เขามาเสพค่ะ อย่าไปหวังว่าเฮ้ยจะไปเอาความรักจากเขานะ ให้หวังว่าเขาต้องมาเติมเต็มชีวิตกับเราสิ เขาต้องมารับความรักเราสิ อันเนี้ยบอกเลยค่ะ จบชีวิตไม่มีรักตลอดกาล ถามว่าตัวอย่างแบบไหน อาจารย์เปิ้ลไง อาจารย์เปิ้ลเป็นคนที่มีความรักตัวเองมากเลย และอาจารย์เปิ้ลก็สามารถรักได้ทั้งคนรู้จักและไม่รู้จัก แล้วก็เป็นความรักที่ดีที่สุดนะคะ คนที่อยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าเราไม่ได้ไปคาดหวังกับเขา และเขาก็รู้สึกแบบอยากอยู่ใกล้คนที่มีความรักความเมตตา แล้วก็ไม่มาคอยเรียกร้องอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะมีความสุขมากๆเลย ซึ่งตรงเนี้ย เป็นนิสัยอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยมี อาจารย์เปิ้ลแปลกใจมากเลย มีแต่ขี้น้อยใจเก่งนะคะ แล้วก็มีแต่เพ่งโทษคนอื่น คนนู้นคนนี้ตลอดเวลา เราความรักเราบังคับไม่ได้เนาะ แต่เราเริ่มต้นที่เราจะมีความรัก 100% กับตัวเราก่อน แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมาเติมเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ใช่สิ่งที่ขาด แต่คุณคือความรักที่เติมเต็มโลกใบนี้ให้งดงามค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ3ค่ะ วิธีการที่เราหลุดพ้นจากความรักเลยนั่นคือ คุณต้องรู้สึกมีความสุขก่อน วิธีการที่คุณจะรู้สึกมีความสุขนะนั่นคือคุณจะต้องรู้ก่อนว่า ความสุขคือหน้าที่ของเรา ความสุขไม่ใช่หน้าที่ของแฟน ความสุขไม่ใช่หน้าที่ของพ่อแม่ ความสุขไม่ใช่หน้าที่ของเศรษฐกิจ แต่ความสุขคือหน้าที่ของเรา วันนี้ไม่ว่าคุณจะสมหวังหรือไม่สมหวัง ถูกใจหรือไม่ถูกใจ ได้หรือไม่ได้ มีหรือไม่มี คุณต้องมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นเจ้าของอำนาจแห่งความสุข ชีวิตคุณนะคะจะไม่เป็นทาสรักอีกเลย และนี่คือเหตุผลที่ทำไม3ข้อนี้ จึงทำให้คุณเป็นชีวิตที่มีรักไปตลอดกาล 1. หยุดคร่ำครวญ 2. เชื่อคิดและลงมือทำอย่างทรงพลังว่าคุณมีรักที่ดีได้ 3. มีความสุขค่ะ ทั้ง3สิ่งนี้จะเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ในการดึงดูดคนที่มีลักษณะนิสัยใจคอแบบนี้มาเป็นคู่ของคุณ มาเป็นเพื่อนของคุณ มาเป็นกัลยาณมิตรของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปนี้จิตวิทยาความรักนะคะ ขอบคุณการแชร์เพื่อกระตุ้นให้ความรักคุณเกิดเร็วขึ้น แล้วก็ขอบคุณการกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาด้วยนะคะ แล้วเอา3วิธีนี้ไปใช้อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าความรักอยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว ความรักมีจริงค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักนะคะ